มามาหยอกกันเศร้าๆแบบนี้ ต้องหยอกกันเด้จังสิม่วนมาเริ่ม
กูไปเริ่มก่อนเลยสันเฮ็บมาเฮ็บจะอย่ากัดกันแท้เด้ออืมเฮ็บนี่นี่ยังว่าจะเฮ็ดแท้หยอกคือซื่ออย่ากัดกันแท้
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่ากัดกันแท้ยังไงยังไม่จะกัดแท้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดลูกหยุดลูกหยุดเสียแม่นี่เสียแม่
ยังมึงบ่เสียแม่มึงตีแม่มึงหามอยู่ทางหลังอะนะหยุดแม่
อย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันยังมาหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นอย่าเฮ็ดกันเศร้าลูกหลานเศร้าเศร้าฟังแม่เศร้าเศร้าแม่เศร้าทั้งคู่เลยบอกเป็นหยังคือก็บ่ฟังเฮ้ยเรื่องที่เส้นสองคนนี้แหละนี้ก็ดอก
เห็นใจก็ได้วะขวดขวดขวดนั่นพ่อกูบ่หยอกมึงกูมาหยาดเลยนะก็มาหยาดกูเล่นบัดนี้อืมนอนจ้ะบักคุ้ยอืมกูเล่นหมองนี่ก็ได้เฮ็ดเฮ็บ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 ขวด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 ถือตามันในแม่เนาะอึบอึบอึบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนตา โอ๊ย
อืมขวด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 อืมอืมขวดใส่ตามันนั่นแหละอืมอืมบ่ได้ตั้งใจกูบ่ได้ตั้งใจบ่ได้ตั้งใจกูบ่ได้ตั้งใจขวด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 ตามแม่มันดอกกูบ่ได้อาบน้ำเองดอกยายอาบให้กูครับโอ้โอ้ย
โดนตาครับ
ก็ยังว่ากูบ่ได้ตั้งใจเนาะอืมอืมเนี่ยไปใส่คือบ่มาหามมา
เศร้าแหละ
อืมอืมอ่ะเล่นนอนกันพักก่อนเมื่อยอืมอืมเป็นยังอ๋อโอ้ยโอ้ยขวดต่อกระดอกเฮึบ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 เดี๋ยวนั้นมึงก็มีแตะกัดกันกูเล่นผู้เดียวก็ได้ขวดต่อเฮึบไปทางนี้ก็ยังไปถือตามันเฮึบเฮึบเฮึบเอ็ดบ่เป็นก็กลัวแล้วเอ็ดบ่เป็นก็กลัวแล้วเราจะนั่งเบิ่งมึงเฮึบเบิ่งเบิ่งบอดสิสอนเฮึบขวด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 เล่นผู้เดียวม่วนผู้เดียวบ่นี้กูตั้งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีไส้ตามบักลายเด้ทุกวันนี้เบิดแล้วกูขวดเล่นเบิดแล้วกองยังไงเหลือหน่อยเดียวเนี่ยอืมเฮ้บแล้วจะดีอย่าง
เศร้าเศร้าแม่เศร้าเศร้า
เจ้าแม่มันยังก็ท่านเห็นยังกันอยู่เอางี้มันเป็นบ้าเปล่าเมียกูเอาเอาขี้กันลงไป
เจ้า
<laughs> สวยมึงเป็นอย่าง <laughs> มึงไปขี้ข้อห้ามลูกก็สวยมันห้ามลูกแล้วครับนี่เขาห้ามลูกนี่เขาเป็นแม่ที่ดีเขาห้ามลูกไม่ให้พ่อทะเลาะกับลูก
เศร้าลูกอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดของพ่อมึงเศร้าอย่าเฮ็ด
หมุนเบิดบักกะเหนียวมึงอ่ะอืมเอา <laughs> เมื่อกี้คือเขาไปนี่
อย่าไปเลียนแบบเขาแม่เศร้าเฮ็ดเศร้าเฮ็ดเศร้าเฮ็ดลูกบักคานี่เศร้ายังมาเจ้าอีกโอ้ยเห็นเขาเห็นนั่นเห็นนั่นเฮ็ดนี่กันเนี่ย
ถ้าแตกดินละบะเนี่ย
อย่าจะแตกดินอย่าจะแตกดินเอามันกินได้อยี่บ่นั่นดินน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินดินบ่ได้ยายเฮ็ดกับข้าวมึงอยู่